สวัสดีค่ะ วันนี้เสนอเมนูข้าวผัดไข่นะคะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำมันนะคะ ใส่กระเทียมนะคะ เจียวให้หอม แล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่3ฟอง ผัดให้ไข่เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้สักพัก พยายามตีไข่ให้แตกนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่ข้าวลงไป ข้าวนี้สำหรับทาน2คนนะคะ แบบจุกๆ พยายามยีไข่ใส่กับข้าว แล้วเติมผักคะน้ามะเขือเทศนะคะ เพิ่มเติมด้วยผงปรุงรส รสดี ชูรส ซอสหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณช้อนครึ่ง ค่ะ จากนั้นคลุกให้เข้ากันนะคะ ผัดให้น้ำมันแห้งนิดนึง เพราะว่าน้ำมันมันจะเยิ้มหน่อยนะคะ นั้นใส่ต้นหอมค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่วิธีทำน้ำปลาพริกนะคะ ซอยหอมนะคะ พริกสดนะคะ พริกสดเขียวแดง เติมด้วยน้ำปลา ผงชูรสนิดหน่อย แล้วก็มะนาว